เดินทางกันมาตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มันคือกี่เดือนแล้วพี่ฮาร์ด
โหเลยอะ
ตอนนี้คือตุลาหกเจ็ด
เริ่ม casting เนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบสามสิงหา
หกหกเหรอ
หกหกใช่
อืมก็คือหนึ่งปีกับ
อืม
หนึ่งเดือนเหรอสิงหากันยาหนึ่งปีสองเดือน
หนึ่งปีประมาณเออถึงวันนี้หนึ่งปีสองเดือน
หนึ่งเดือนสองเดือน
โอ้มันยาวนานอยู่เนาะ
ใช่ ตั้งแต่เริ่มจนซีรีส์ on มาแรกอะมาหนึ่งปีเต็ม
ก็อยากให้คนที่ไม่ได้ไปดู
<laughs> แกดาราตกใจ
มันกำลังนึกอยู่ว่าผมพูดอะไรบ้างในวันนั้นก็อยากจะให้คนดูได้รู้จัก
อ่า
Studio on Fire เกิดขึ้นได้ยังไงพี่ฮาร์ด
<laughs> คือมันเริ่มมาจากการการสุ่มไฟรวมตัวกัน
ชุมนุมครับ
เออ
แล้วก็มีความคิดเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันก็
เออ
ใช่
เลยทำให้พวกเราหล่อหลอมกันมากลายเป็น
เรา ใช่เราจึงเรียกประชุมเพลิง
ครับ
กลายเป็น
ชุมชน Studio on Fire ครับ
อะไรเนี่ย
จริงตอนแรก Studio on Fire เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อ support ฮาร์ทชินอะไรก่อน
อ่
อืม
อ่าตอนนั้นฮาร์ทชินอะไรหาคนจัดงานวันเกิดให้
า เออ
อันอันที่มีละครเวทีนะ
ใช่ อันที่เป็นงาน Heart and Home
อ๋อ
yes
อ๋อ
อ่าเราก็เลยจัดตั้ง Studio on Fire ขึ้นมา สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าหนึ่งคือแบบเป็นไฟ passion ต่างๆ ก็มาจากเหล่าวัตถุไวไฟที่เป็นแฟนคลับ
อืม
ด้วย แล้วก็ชื่อผมที่แปลว่าเตาผิงอ่าทุกอย่างก็ดูแบบมีแกะเชื่อมโยงกันไปหมด Hearth H A R T H
อืม อืม เออ
อ๋
ฮาร์ด
อ่า
อ
ที่เขาพิมพ์มาบอกว่าเธอสะกดชื่อเขาผิดอ่ะ
<laughs> ใช่ มันเลยเป็นสาเหตุให้เปลี่ยนเป็นทอทง
เออ
คำว่าอะไรนะฮาร์ด
Hearth Hearth
ฮาร์ด
Hearth
ออกเสียงพร้อมกันนะฮะ
ฮาร์ด
Hearth
เออ
อืม
Hearth and Home น่ะจริงๆมันเป็นวลีของคนยุโรปอยู่แล้ว
เออ อ
อ๋อ
อื
ที่ว่าเวลาเขากลับมา
ืม
ม
รวมตัวกันในหนึ่งปีเนี่ยในพื้นที่ที่เขาชุมนุมกันครอบครัวเนี่ยจะเป็นบริเวณหน้าเตาผิง
อื
อ่
ในฤดูหนาว
ม
า
อื
ทีมงานตอนนั้นก็เลยจัดขึ้นมาเป็นทุกคนมาอยู่หน้าเตาผิงอันใหญ่ๆ
ม
อื
ใช่ไหมแล้วก็มารวมตัวกันในบ้านของฮาร์ท
ม
อ่
อื
Hearth and Home
วันวันที่เชียง
ม
า
ใหม่เนาะงานผิงไฟอะไรเงี้ยเนาะ
อะไรอย่างนั้นงานรอบกองไฟอุ้ยปีนี้จัดเป็นงานรอบกองไฟดีปะ
เออ ก็ดีนะเอ้ย
ดีดีดี
ใช่ไหมจากที่มันอยู่ในโรงละครเป็นเตาผิงเราก็ก่อกองไฟหมูกระทะ
ด
ดีอันนี้ดีอันนี้เห็นด้วย
ี เพื่อนๆน่าจะชอบกินด้วยโอเค
หมูกระทะ
จริงจัดที่ร้านหมูกระทะดีกว่า
เริ่มดี
ดีอันนี้ดี
หน้าเมืองกันหมดเลยงดถ่ายรูปทุกชนิด
คนที่เมืองสุดคือคนนี้ค่ะ
โอ้น้ำเหงือ
ฮะใคร
คือคนนี้ค่ะ
เออคือคนนี้
ออกงานทุกครั้งเหมือนอยู่ในไฟทุกครั้ง
เออ
ใช
เออ
ใช่ครับคือพี่ฮาร์ดเนี่ยเขาเหมือนไฟครับ
่
เออเราอยู่ใกล้เขาเหรอ
อืมจูเนียร์เหมือนน้ำแข็งอยู่ใกล้ผมแล้วละลาย
ใช่ผมผมเหมือนน้ำแข็ง
ละลายจริง
ถึงว่าเหงื่อไหลพลักพลักพลัก
เอออาจจะเป็นสาเหตุนั้นก็ได้
ใช่
เออ
เอ้ยเรามันเล่าร้อนเกิน
เราเป็นความเล่าร้อนของ
เรา
คุณฮาร์ดไม่
เขา
ก็พูดไป
ไหวหรอก
ร้อนร้อนมากเลยครับ
อ่ะคราวนี้มีความคิดเกิดขึ้นที่จะสร้างซีรีส์
เออ
อ่
เล็กๆอ่า
เออ
า
ตอนนั้นในหัวเนี่ยมันต้องเป็นโปรเจกต์น่ารักน่ารัก
อื
Lord of the Ring เลยครับ
ม เล็ก
เล็ก
<laughs> เล็ก
เล็กสำหรับฮาร์ดไง
เล็ก
ใช่ครับสามก๊กอะไรเงี้ยสามก๊ก
ๆเรามองว่า อ่าคุยใช่ก็คุยกับพี่หญิงยอนอย่างเงี้ย
เล็กเราไม่เท่ากันนะ
เออ
เอานิยายสักเรื่องนึงที่น่ารักน่ารัก
เออ
ตัวละครมันวัยใส
อืม
ออกมากล้าเค้กใสไหม
ใส
ใส
สายอยู
ใสอยู่ตามภาษาชาวยี่สิบบวกนิด
่
เขาเรียก
เออ
นึง
ว่าใสเหมือนน้ำมันพรายครับ
ลึกเลยทีนี้
พี่แจ็ค
เราจะโทรหาพี่แจ็คตลอดไม่ได้นะ
เออ
<laughs> คราวนี้ก็เลยสร้างรักผ่านไลฟ์ขึ้นมา
อ่
เอ
ก็
า
อ
เลยเกิดขึ้นเป็นโปรเจกต์น่ารักชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมา cast กันดูก่อน
เออ
อื
เล่นได้ไหมทุกคนโอเคทุกคน
ม
on fire ก็เล่นกัน
อืม
ตูมตามตูมตามแล้วก็ไปได้ผู้กำกับได้ทีมงานคุณภาพทั้งหมดมาทีมทำเพลงทีมต่างๆที่อยากจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของงานฌาปนกิจครั้งนี้
เออ
อ๋อ
ไม่รู้จะเรียก
ผิงไฟ
เหรอ
ผิงไฟงาน
อ๋อ
อ๋อมารวม
ผิงไฟ
โอเค
ตัว
รวมตัวใช่
รับไออุ่น
ใช่คราวนี้พอ
เออ
อืม
ไฟมันคุกรุ่นประมาณนึงแล้ว
อืม
ก็ตามหาเค้กขึ้นมาเค้กที่จะเข้ามาอยู่ในเตาอบ
เออ
เตาอบ
เออหรือว่าเป็นเพราะ
มันร้อนรุ่มเกินนะเออ
ก็เลยเหงื่อออก
อ๋อใช่ใช่
จริง
ตูมตาม
อืม
ใช่แล้วก็ casting หาเค้ก
ช่วงเดือนอ้ายถึงเดือนยี่ครับโดยประมาณ
ในช่วงประมาณใช่
น้ำผึ้งกำลังอร่อย
เดือนเดือนอ้ายจริงด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าจูเนียร์มาก่อนเดือนเมษาใช่ไหมเมษามันเป็นเดือน
ไอ อืม
เออ
อ้ายเนาะ
ใช่เป็นตกสิบห้าค่ำเดือนสองครับ
นะเดือนเดือนหนึ่ง
ก็เริ่มเจอเค้ก
เออ
จันน้ำปฏิทินอะไรวะเนี่ย
จำไม่ได้ว่าเป็นวันแบบจันเพ็ญหรือจันดับ
ครับ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> แต่ได้พบจูเนียร์
ใช่ครับ
ในวันที่สตูไปขอพรมาจากพระพิฆเนศ
เออ
รอ
<laughs>
โอ้
อ๋อ
แล้วแล้วพอในเรื่องถ่ายทำอ่ะเล็กตามที่คิดไว้ไหม
ครับ
เราตามหาเค้กอยู่ช่วงเดือนอ้ายคือก่อนเมษาให้
เออ
อย่า
ได้แล้วก็เจอจูเนียร์ในโค้งสุดท้าย
อ
เออ
อ่าหลังจากนั้นเราก็ดำเนินโปรเจกต์ต่อ
ื ม จ้
อืม
จนได้เปิดกล้องปลายพฤษภา
า
แล้วก็ถ่ายมาตลอดเดือนมิถุนาผ่านหน้าฝน
อืม
เออมิถุนา
ใช่เราถ่ายสู้ฝนมากแต่เราไม่เจอฝนหรอกใช่
กรกฎาสิงหาว่ะ
ใช่
เก่งมากไม่เจอฝนเลยเหรอ
อืม เราขอพรจากข้างบนช่วยเราไว้
เอ
เออ
อืม
อ
ใช่
ผ่านมาช่วง
เรามีทีม
พายุยังไม่เข้า
ขอฟ้าฝนดีนะทั้งที่ฝน
เทวสัมพันธ์เราที่เก่งกว่าประชาสัมพันธ์เราอีกนะ
หงเบ้งเรียกลมครับ
เก่งมากขอ
เราคุยกับเทพรู้เรื่องหมดเลยแต่ว่า
แต่ว่าคุยกับคนไม่รู้เรื่องเหรอ
คนไม่รู้เรื่อง
แรงประชาสัมพันธ์เป็นใครคะพี่ฮาร์ดต้องมาแก้ตัวเลยหรือเปล่าฮาร์ดพูดถึงแล้วนะ
อะไรนะ อุ๊ยใครเหรอโอมอน โอมอนเป็นโฆษก
อืม
ถ้าสังเกตทุกครั้งที่มีงานสตูเนี่ยโอมอนทำหน้าที่โฆษกได้ดี
เออเออเออ อ่า
อืม
ล่าสุดแจกใบปลิวตัวเองใน Final Episode นะ
พี่ว่าสแกนวะ
สแกน
อ่ะทุกคนครับมาครับเดี๋ยวผมปล่อย AirDrop
AirDrop AirDrop นอกโรงละครไม่พอ
คืออะไรอ่ะเออก็เขา AirDrop อะไรมา
เขา AirDrop ใบปลิวครับ
AirDrop อ๋อเป็นข้อมูลส่วนตัว
ใบโฆษณา
แกแล้วตอนแรกอะทุกคนฉันใช้ไม่ได้ฉันเป็นซัมซุงไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้ทุกคนโวยวายว่าทำไมต้อง AirDrop อย่างเนี้ยพอทุกคนเปิดเจอไม่เป็นไร
อืม
อ๋อทุกคนเลยเริ่มสะกิดเพื่อนว่า
เป็นโปรไฟล์เหรอ
แก
อ๋อเหรอ
แกแกแก
แล้วฉันนั่งอยู่ข้างแฟนคลับ ฉันก็อุ้ยทุกคนก็จะตื่นเต้นว่าเอ้ยฉันไม่ได้ใช้ iPhone เสียดาย
เขา AirDrop อะไรมาให้แต่อันนั้นไม่เท่าไหร่
ให้คน
เออยังไงจ๊ะ
ตอน high touch
ยังไงอีก
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
มาเป็นใบปลิว
เออไม่ได้อยู่
เขาปริ้นเขาปริ้นสิ่งเดียวกับที่ AirDrop มาเป็นใบปลิว สี่คูณหกนิ้ว
แจกเหรอ
แจก
แก
ผมมารู้ตอนที่กลับมาที่ออฟฟิศ
มันลดนะ
เออ
น้องในสตูคนนึงหยิบมาด้วยเนี่ยก็ถามว่านี่อะไรอ่ะ อ๋อพี่โอมอนเอามาแจก
หลักฐานมัดตัวนะคะโอมอน
ใช่กดผิดสองจุด
ใครก็ตามนะครับที่อยากติดต่อหรือว่าติดตามพี่โอมนะ
สะกดอะไรผิด
เอาไปแจกเท่ากับสะกดผิดด้วย
ครับสามารถ ตามได้ตรงนี้
ใช่สะกด YouTube ว่า YouTube
ว่า
YouTube ด้วยเหรอ
YouTube Y O U T U D E
แล้วเราก็
YouTube
proud to present น่ะ proud to present น่ะเราไปแจกอ่ะ เราไปแจกเราเศร้าอ่ะ
จริง
ไม่เป็นไรแฟนคลับให้อภัยมันน่ารักแฟนคลับให้อภัย
อ่าใช่ครับ
เออใช่ใช่ทุกคนให้อภัย
ได้
ครับโอมเป็นคนดีครับเป็นคนดี
ยกเว้นศัตรู
เกลียดกันปะไม่ได้เกลียดกันเนาะ
ไม่เกลียดไม่เกลียดนี่พูดไปก็โฆษณาให้ไปแล้วเนี่ย
นี่โฆษณาเพื่อนไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ทุกคนสงสัยแล้ว โอมอนยังไงนะใครนะอย่างงี้
โฮมอนคือใคร
เอ
ทุกคนจะไปตามหาดูแม้กระทั่งว่าใบปลิววันนั้นน่ะ
อ
พี่ว่าคลิป
หน้าตายังไง
react เนี่ยจะนานที่สุดไหม
ไม่เป็นไรจริงๆช่วงนี้ตัดออกทั้งหมด
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้มีอะไร on เลย ถ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่
กลับมาที่ซีรีส์ต้องถามคนนี้
อ่ะ กลับมา
เพราะว่าพี่ฮาร์ดยืนยันว่าคือซีรีส์เล็กๆ เป็นมินิซีรีส์ต้องถามคนที่ร่วมงานด้วยมันเล็กจริงไหม
เออ ถึงเวลา
อืมมันก็
เออ
กองถ่ายก็ใหญ่โตไหม
ใหญ่โตนะทุกอย่างเขาพยายามเล่นใหญ่โอ้โหรถทีมงานนับหมื่นหมื่นคัน
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปจอดที่ไหน อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
สนามหลวง
ก็คือทีมงานเยอะเลย
มี
ใช
จัดเต็
งานเยอะครับ
่
ม
ใช่กล้องนี้ใช้กล้องที่
อ๋อ แพงๆเนาะ
แพงมาก
อ๋อ
เลนนี้ต้องแพงมากเลนนี้ต้องต้องเป็นเลนทำมาจากหินได้มาก้อนหนึ่งหินควอตซ์หรือว่าหินแก้ว
เออ อืม
ใช่
หนุมานมันต้องเป็นเลนตัวนั้นเท่านั้น
อืมพิเศษเลย
ปล่อยให้แร่ทั้งหมดตกผลึกทางธรรมชาติจนใสเป็นคริสตัลกลายเป็นกระจกเลน
ใช่คือ คือพี่ฮาร์ทเนี่ยเขาทำทุกอย่างเนี่ยด้วยความตั้งใจเน้นคุณภาพงานมากกว่า
อ่า
ประมาณนี้ครับ
เราให้งานขายตัวเองไ
ใช่
ใช
ง ผลงานมาดีอยู่แล้ว
่ ทั้งโปรเจกต์เนี่ยมันได้สปอนเซอร์มาช่วยด้วย
เอ
อ่
ใช่แล้วทุกๆอย่างเนี่ย
อ
า
มันก็จะ run ไปตาม partner มากมายที่เรามีอย่างเรื่องของการตลาดอย่างเงี้ยจริงๆได้
ฮะ
partner ใจดีเยอะมากเนี่ยอย่างเช่นติงติงติงที่ช่วยเราตั้งแต่เริ่มออกงานงานแรก
ใช่
ที่ศูนย์อะไรนะศูนย์ศิริกิติ์
ไม่ใช่ สามย่านมิตรทาวน์
ไม่ใช่งานแรกศูนย์ศิริกิติ์ก่อนทางงานงานหนังสือ
อ๋อตอนนั้นไม่ได้ทำคอนเทนต์
อะไรนะ ทำคอนเทนต์ไม่ใช่
ไปหาเฉยๆ
ไปหาเฉยๆก่อน
ใช่ไปหาเฉย
ใช่หลังจากนั้นก็เริ่มทำคอนเทนต์ที่สามย่านมิตรทาวน์งานหนังสืออีกเหมือนกัน
ใช
อ่าใช่ใช่
ใช่เพราะช่วงนั้นอ่ะเรื่องมาจากนิยายเราก็เลยโปรโมทงาน
่
เออ
หนังสือก่อนใช่เพื่อบอกกับแฟนๆนักเขียนทั้งหลายว่าเราจะขออนุญาตเอาหนังสือเล่มนี้มาทำอะไรอย่างนี้นะ
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มเปิดตัวนักแสดงแล้วก็เริ่มออกฝั่งบันเทิงเพิ่มขึ้นเนาะงานพรมงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่สื่อหลายคนชวนไปงานนู้นงานนี้ magazine นิตยสารต่างๆเข้ามาช่วยได้ทั้ง พี อาร์ ช่อง พี อาร์ ของสปอนเซอร์ต่างๆก็ช่วยกัน
อืม คือเรื่องพวกนี้มันก็เป็นน้ำพึ่งเรืออยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วสุดท้ายก็ได้แฟนคลับนี่แหละคอยแบบ support คอยเข็น
สำคัญเลย
ใช่แล้วก็มาแบบนั่งปั่นเทรนด์ด้วยกันตั้งแต่การถ่ายทำแล้วถ้าดู end credit ช่วงท้ายๆจะเห็นสปอนเซอร์มากมาย
คำ
เยอะม
คือ
ขอบคุณเยอะแยะ
าก
ใช่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีต่างๆที่เข้ามาช่วยทั้งเรื่อง
มากมาย
location เป็นแบบผลิตภัณฑ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรือภูเก็ตเงี้ยเหรอ
อ่าใช่อย่างมาเป็นเรือเป็น
เออ
มุก
โรงแรม
เออโรงแรม
มุก
ต่างๆใช
เงี้ยเนาะ
ต่างๆ
่
มหาลัยครับมหาลัย
ข้าว
มหาลัยด้วยใช่หรือว่าฝั่งทางเกาหลีอย่างเงี้ยก็นงชิมเกาหลีก็ส่งเจ๊ไฝมาว่าเจ๊ไฝเข้ามาด้วยมี
มหาลัยเออ
partner ที่ที่เป็นคนทำตัว Open Title ของเกาหลี
อ่
นี
ใช่เข้ามา
า
่
ช่วยแล้วก็มี partner อื่นๆเข้ามาช่วยทั้งการเดินทางอย่างเช่นนกแอร์อย่างเงี้ยโทรศัพท์ก็ได้
อืม
vivo อย่างข้าว สุคนสวรรค์เสือที่ปุ่นวิดพื้นอันนั้นก็ได้เซ็นทรัลเข้ามาอ่า
อย่างคอนโดคอนโด
โอ้โห
คอนโดก็ได้ Asset ไว้บ้านได้สีวาลมอ่า
อืม
ว้าว
แล้วอย่างที่ภูเก็ตได้โรงแรมเมธาดี
แล้วอย่างรถพี่โบ๊ทครับ
เออ
อย่าง <laughs> ไม่อันนั้น
เขาซื้อเองหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าเราถ้าเราไล่ถึงถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆถึงรถนักแสดงด้วยเนี่ยเราก็จะไป
อันนี้ช็อตละ อันนี้เริ่มช็อตละ
รถที่กล้ากับเค้กใช้กันทุกวันก็ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทครับ
อ่า
อ๋อรถโบ๊ทเหรอ
ขอบคุณพี่โบ๊ทครับ
สามารถไปติดตามสปอนใจดีของเราครับ ในอินสตาแกรมตรงนี้ครับโบ๊ทโหลด
โบ๊ทโหลด ใช่จริงๆสามารถไปขอนั่งรถโบ๊ทได้นะ
เอ้ย
ใช่ครับ คือคือต้องบอกเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยก็สตาร์ทใช่ไหมสตาร์ทเครื่องปุ๊บเฮ้ยทำไมเสียงเครื่องมันดังนี่วะ
ยังไง อืมอืม เออเออ
อ๋อ
สถานเลยเฮ้ยเครื่องแรงบอกวะ
ทำไม
แท่นเครื่องเสื่อม
หลวม ใช่
โบ๊ทเปลี่ยน
พี่โบ๊ทเอาเราไปเช็ค
เหตุในการ
เครื่องมันสั้น
หน่อย
เหตุในการได้ยืมรถโบ๊ทในวันนั้นทำให้โบ๊ทรู้ตัวว่าต้อง
ใช่ ครับ ครับผมผม
ว่าต้องไปมาไปเออ
เอารถเข้าศูนย์
คือผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่
เป็นการใช้ลูก
ชื่นชอบรถแบบชื่นชอบรถ
เบนซ์มันจะนิ่งมาก
ปกติแบบ
อืมเออ
ปุ๊บ เฮ้ย
มาใหม่เอาใหม่
สถาน
โอ้สะทึก
เครื่องแรงเครื่อง
เออ
พวงมาลัยสั่นเลย
แรง
ใช่
โอ้
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ้
เออแล้วยังไง
ครับผมก็เลยแบบ
ชีวิต
โอ้ โห
ไม่อันนี้ไม่ใช่ว่าต้องเอาไปเช็คระยะหรือไปเข้าสู่หรืออะไรแล้วนะเอาไปทิ้งไม่ได้สั่นขนาดนี้
ผมผมเลยไปถาม ไปถามพี่โบ๊ทเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ยังไง
แท่นเครื่องพี่มันเสื่อมแล้ว พี่กำลังจะไปเข้าศูนย์พอดีเลยประมาณนี้
อ๋
เออ
นี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆของเรื่องสปอนของเรา
อ
อ่า
ขอบคุณ โรงแรมม่านรูดนะครับขอบคุณ
เวลามาดูแม่สปอน
เอา
โรง โรงแรมคือที่เกิดเหตุ
อ๋อใช่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ทาปาก
อะไรนะ
เรามาทาปาก
เครื่องสำอางอะไรนะ
อ่าอันนั้นได้มา เอ็ม วี โปรเจกต์เอ็ม
เออ
วีก็ได้ยูสตาร์เข้ามาแบบช่วย
เออ
เออ
สนับสนุนเพิ่ม
เนาะดีเนาะของดี
อ่า ของดีใช่อุ้ยอันนี้
ของดี tie-in เวอร์
แม้ทั้งงาน Final Episode ก็ได้ Major Cineplex เข้ามา
เออ
ใช่
ช่วยในเรื่องของสถานที่นะครับ
โอ้ดูสิ partner เขาเหนียวแน่นมาก
อืม
ใช่แล้วก็จัดกิจกรรมที่
นะเยอะแยะมากมาย
M-Play
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ที่ทนดูพวกเรามาจนถึงตอนนี้นะครับครับแล้วก็ขอบคุณวี
เออ
ที วี ครับกาก้าอูลาล่าครับ
อ่าใช่แล้ว
วัน
เฮ้ย
ก็ช่อง
ดีครับ
ช่องทาง on
เฮ้ย
เอส Play ครับ
air นกแอร์ In Flight Entertainment
นกแอร์ อินไฟเอนเตอร์เทนเมนต์ครับแล้วก็ขอบคุณ
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าด้วยนะครับ
วันนี้เราถ่ายคือหลังจากที่ไปดู final ก็
ดีแอค
เวอร์ชัน uncut
กับแฟนคลับมา
อ่
เออ
ครับ
า
วันนั้นก็บรรยากาศมีการเสียน้ำตรงน้ำตากันเล็กน้อยด้วย
เออ
ก็
แอร์มันร้อนเนาะ
รู้สึกว่า
เอ๊ะ
ซาบซึ้งกินใจเป็นปกติของนักแสดงอยู่แล้วเวลาเราจะเจอ audience ใน house จริงๆเรียกเรียกโรงหนังหรือโรงละครปกติผมเรียกเรียก house
อือหือ
เออ
เราผมเรียกเมเจอร์
ใช่แล้ว
ดีเก่งมากลูก
อ่ะดี เยี่ยมคือเวลาจะออกไปเจอทุกคนใน house เนี่ย
อือหือ
เออ
มันจะมีความรู้สึกที่พิเศษบางอย่าง
อืม
อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นการเปิดม่านละครกี่ครั้งหรือว่าการ perform กี่ทีต่อให้เรารู้แล้วแหละว่าจำนวนบัตรที่นั่งเนี่ยมันเต็ม
ใช่
อืม
หรือว่ามันจะมีใครมาบ้างมีแฟนคลับมีพี่ๆสื่อมวลชนมีแขกมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าไวท์ที่พอได้ไปยืนด้านหน้าอย่างเงี้ยก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่ง
อืม อืม
มากๆของนักแสดงทุกคนแหละผมเชื่อใช่ก็รู้สึกซาบซึ้งกินใจจริงๆ
อืม
จูเนียร์ล่ะ
อ๋อผมด้วยใช่ไหม
เจอแฟน
ผมว่ามันคือเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรสักพักหนึ่งใหญ่
ๆอืม
อืม
ๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันมาถึงจุดสิ้นสุดของของโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งผมมองว่ามันมันอุดมไปด้วยความรู้สึกความทรงจำดีๆแล้วก็ passion ในการทำงาน
อือ
มันก็เลย
อืม
หือ
ทำให้ทุกคนน่ะเสียน้ำตาออกมา
อืม
อืมเสียน้ำตาได้เหรอเสียเงินอย่างเดียว
อืม
ผมร้องไห้ยากนิดหนึ่ง
แต่เว้ยแต่ฟังเขาร้องไห้
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย
เยอะอยู่นะวันนั้นอะ
มันจบแล้วเนี่ยพี่ฮาร์ดอยากบอกอะไรกล้าไหม
โอ้บอกกล้าเหรอครับ
เออ
เนี่ย
อะไร
ทุกวันเนี้ย
เออ
ยังไง
ยังถามเลยว่าคือกล้าเนี่ยทำให้ผมอดนอนนานมาก
น่าจะเป็นพี่มากกว่า
ทำอะไร เราคนเสกกับเขาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแบบ nature เลยที่ผมทำงานแสดงใช่ไหม
อืม
ไม่ว่าจะเล่นตัวละครอะไรที่ผ่านมากี่โปรเจกต์อะไรเงี้ยตัวละครต่อให้ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่เล่นออกไปให้คนดูได้เห็นโปรเจกต์หลังบ้านที่ทำงานตัวละครกันมาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมามาเอี่ยวกับชีวิตที่เกี่ยวข้องเป็น
อืม
message ตลอดเวลาพอมันเริ่มดึงพลังงานในจีของตัวละครมาเนาะ
อืม เออ
รอบๆตัวแล้วกล้าเนี่ยด้วย nature ของเขาที่เป็นคน
เออ
passion แรง
เออ
อืม
อยากจะทำบริษัท production ตัดต่องานทำงานหามรุ่งหามค่ำกินข้าวกล่องตอนแรกจะเริ่มเล่นเนี่ยก็คิดว่าคงแบบไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเพราะ nature เป็นคนไม่กินข้าวกล่อง
เออ อืม เหรอ
เป็นคนไม่ค่อยกินแบบอืมเป็นคนไม่มีกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย
รอ
เหรอ
อืม
เป็นคนที่อย่างน้อยจะต้องแบบออกไปร้านตามสั่งแล้วก็สั่ง
กินเมต อ๋อไม่กิน บรรจุแพ็ค
เออ
เออจะกินอาหารปรุงใหม่
สด
ซะ
อืม
ใหม่ของเวฟไม่เอางี้เปลี่ยนเหรอ
มากกว่า ใช่แล้วแรกเริ่มเลยเนี่ยรักผ่านไลฟ์แบบถ้าอ่านนิยายเผินๆเนี่ยจะลืม part ที่มันเป็นเด็ก production ไป
อืม
อืมแต่พอต้องมาทำงานตัวละครปั๊บขึ้นโครงมาอ้าวโดยบังเอิญมันเป็น loop เนื้อเรื่องที่เห็นตรงนั้นพอดีเลยก็ทำให้ end credit เวอร์ชัน
อ๋อ
Director Cut เนี่ยไปจบที่เปิด Studio on Fire ได้
อืม
อื
คือตอนแรกไม่ไม่ได้คิด
ม
อืม
ว่าจะทำเรื่องนี้เพื่อปั้นซีนไปหาสิ่งเหล่านั้น
อ่า
อ่า
อ๋อที่ที่ชอบพิมพ์มาหาตอนดึกๆก็คือช่วงช่วงนั้นเหรอ
ใช่แล้วคือช่วงพักด้วยนะเพราะจริงๆหลังๆมานอนเช้าบ่อยมาก
เออ อืม
นอนไหนนอนไหน
นอนคอนโดตัวเอง
อ๋อ ถามถามไม่เฉย
อ๋อ ใช่แล้ว
ทำไมต้องตีด้วย
<laughs> ชอบถามสุ่มเสี่ยง อ่ะพอมันปิดกล้องเนี่ยตัวละครก็ยังวนเวียนอยู่จนถึงวัน Final Episode นี่แหละที่เริ่มรู้สึกว่าพอส่งตัวละครกลับแล้วถึงเหมือนจะได้กลับมาใช้ชีวิต
เออ
loop เดิมๆกลับมานอนเยอะขึ้นกลับมาแบบมีเวลาออกไปกินข้าวข้างนอก
อืม อืมสั่งข้าวกิน
ออกไปแบบ ใช่ใช่ออกไปเจอเพื่อนบ้างออกไปอะไรบ้าง
อ้าวมีเพื่อนเพื่อน
อ่า
ไม่อยู่หน้าคอม
กลับไป กลับไปเอ้ยถอยรถบ้าง
ใช่
เออเออ
เอาจอดรถบ้าง
แต่ว่าก็คิดว่าเป็นเพราะว่าตัวละครใกล้แหละทำให้ผมดำเนินโปรเจกต์นี้สำเร็จประมาณนึงเพราะ
เลี้ยวขวาบ้างเลี้ยวซ้าย
เออ
ว่าถ้าผมเปิดซีรีส์ด้วยตัวละครอื่น
อืม
ที่มันไม่ใช่นิสัยแบบนี้หรือ passion นี้
อืมเล่นเล่นเป็นเอฟ
หรืออะไรต่างๆแล้วมัน
เออ
เออเป็น F
เออ
ก็อาจจะแบบนั่นน่ะสิ
จริงจริงจริงใช่
เออ เราก็จะซึมซับ
ใช่คือเรื่องนี้มันอาจจะแบบเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
คือ
มันซิงคนไหนไง
คือพี่ฮาร์ดเนี่ยเขาเป็นนัก
synchronize
อืม
แสดงอย่างแท้จริงเพราะว่าเขาสวมวิญญาณกล้าลงไปใช่ไหมเขาก็
อืม
อืม
เอาวิญญาณเขาไปไว้กับพี่ไฮ แล้วก็เลยกลายเป็นเอฟมันดีมากผมชอบจริง
พี่ไฮมีความเป็น F อยู่แล้วเรื่องนี้มาคุยกับทีมที่ทำงานว่านักแสดงทุกคนทุก cast เนี่ย ดันได้ไอ้สัก element ของตัวละครมากันหมดเลยคืออย่างผมเนี่ยก็ก็กล้าใช่ไหมครับ
เออ
พี่ไฮเนี่ยจากตอนแรกที่รู้จักผิวเผินเขาเป็นพระเอกเป็นนายเอกมาก่อนแล้วดูเท่ๆ
อืม
แต่พอรู้จักไปประมาณนึงเวิร์ก
เขาเท่น้อยลง
เอ้ยเขามีเสน่ห์
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เขามีเสน่ห์ที่น่ารัก
อื
ถ้าถ้าทุกคนดูจริงๆ
ม
F เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนหวังดีกับทุกคนคนช่วยเหลือคนอื่น
เออ อืม
อือหือ
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้านๆทำอะไรก็ทำบ้านๆ <laughs> แล้วก็
อันนี้ชม
เป็นเป็นคนชมชมเป็นคนง่ายๆ
คนง่ายๆไง
ไม่ติดแกมไง
น่ารัก อ่า
อืมอะไรก็ได้
เออ
ถ้าลองไล่ดูอย่างจูเนียร์อย่างเงี้ยจูเนียร์บอกว่าจูเนียร์กับเค้กต่างกันใช่ไหมแต่ส่วนที่คล้ายกันเนี่ยก็มีเยอะตรงที่แบบจูเนียร์จริงก็เป็นคนจิตใจดี
อื ม
อืม
อ่าในแบบของเค้กเป็นคนที่ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคน
ไม่คิดร้ายกับใคร
ใช่ก็เป็นคนที่คิดบวกประมาณนึง
อืม อืม
อืมเค้กเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแบบพลังบวกในความคิดใช่ไหมแล้วก็
อืม
เป็นคนแบบ
อันนี้ก็บวกเหมือนกันแต่คนละบวกเหรออืม
เป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดจาในการดึงดูดคนให้มาชอบเป็นคนแพรวๆปุ่นอย่างเงี้ยปุ่นก็จะแบบมีความใกล้เคียงกับโบ๊ทไทเกอร์ก็นุ่มนิ่มเป็นแก้มได้ดีใช่ไหมมิมี่โทเบอร์เนี่ย
อ่า ฉันชอบพระเอก อืม
เป็นตัวเอง
ทุกคนยังถามเลยว่าจีน่ารับบทมิมี่หรือมิมี่รับบทจีน่าในเรื่องนี้
อ่า ใช่เลยเข้ามาใช้ชีวิตไม่ได้เข้ามาแสดง
ใช่ อืม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนนีน่าก็เป็นคน deep มีอะไรอยู่ข้างในเยอะและแสดงออกน้อย
อืม
อืม
แต่โอมอนเนี่ย ผมว่าโอมอนไม่ทำงานกับตัวละคร
ทำไม
โอมอนกระโดดลงไปเล่นเป็นบีในอย่างนั้นเลย
เป็นตัวเองอืม
เลย
ผมว่าพี่โอมเขาใช้ acting
อ่
อ่
acting คือตัวจริงเนี่ย
า
า
เขาเป็นคนมีสาระกว่านั้น
จริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมาก เขาเป็น
อ่า
ผมพยายามแล้วพี่โอมผมพยายามแล้ว
เขาเป็นนักแสดงที่เก่ง แล้วเขาก็เป็นศิลปินในวงการที่รู้ด้วยว่าจะต้อง
ใช่
อือฮึ
คิดบุคลิกแบบไหน
ใช่
อ่า
ให้โดดเด่น
เขาเป็นคนที่เต้น
ให้โดดเด่น
เขาเป็นคนที่เต้นได้
ใช่
<laughs> เกือบจะดีแล้วล่ะ
เก่งมาก
ใช่
ใช่
เต้นเก่ง
เต้นเก่ง
และ
เอวพริ้ว
โอ้
ร้องเพลงได้
ใช่
ความสามารถหลากหลาย
ว้าว
สาวชอบหล่อที่
ว้าว โอ
ใช่ เขาเป็นคน้ที่อาวุธเยอะไปหมด
ที่บ้านรวยมาก
อืม มีอาวุธครบมือ
อืมแต่ใช้ไม่เป็น
แต่หยิบใช้ผิด
ว่าแล้ว
แล้วออก
สมมุติว่า
แปลก
อืม
ออกศึกนี้
ๆอือหือ
อืม
ฝั่งนู้นมีปืน โอมอนหยิบมีดขึ้นมาทันทีเลย
อืม สู้ได้สุด
สู้จะสู้ด้วยมีด
จริงๆแล้วตามนิยายในตัวละครไม่ได้ชื่อกล้าชื่อโอมจริงๆแล้ว
ตัวตัวบีบีบี
อ๋อโอเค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 
อ่าโดนกับชางกับที่เหลือๆก็จะมีสัก element ที่มันใกล้เคียงมากๆ เพื่อให้เป็นทางเข้าของนักแสดง ใช่จนเกิดมาเป็นรักผ่านไลฟ์แบบเวอร์ชัน
อืม
Studio on Fire เวอร์ชันนี้
ๆเอ
เออ
ที่ถ้าไม่ใช่ cast เหล่านี้เล่นเนี่ย
อ
ผมว่ามันก็ไม่ได้สีสันรสชาตินี้
เออ
แล้วถ้าไม่ได้ทีมสร้างทีมกำกับต่างๆ
อืม
เหล่านี้มันก็จะไม่ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้หรอก
แล้วจูเนียร์อยากบอกอะไรเค้กไหมครับ
ลาก่อนน้อง หยอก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 ก็
เราไม่ได้ลาเราไม่ได้ลาไปตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ก็สำ <coughs> สำหรับผมเนี่ยก็ก็เรียก
อืม
แรง
ว่า
ลาก่อน ตอนนี้พี่ชอบมา
อะไรนะ
มาที่ว่าเร็วยัง
ก็เขาเขาเรียกว่าเราก็ต้องขอบคุณตัวละครนี้เพราะว่าถ้าในในแง่มุมของความเป็นผมเนี่ยร้อย
ครับ ครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยผมมองว่าผมเป็นคนค่อนข้างตรงๆแข็งๆนิดนึงแต่
อืม
ไม่นิดไม่นิดหรือเปล่า
ว่า นิดนึงแต่ว่าตัวเค้กเนี่ยพอเราได้มาใช้ชีวิตเป็นเขาสักพักหนึ่งก็ทำให้เรา
อ๋อนิดนึงนะ
soft มากขึ้น
ยิ้มขึ้นเนาะ
เรามีความคิดแบบเอ้ยบางทีเราก็ปล่อยวางมากขึ้น
อ่า
ปล่อยวางขึ้นแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแบบบางทีเขาเป็นอย่างนั้นแหละเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็โตมากขึ้น
อืม
มันทำให้จูเนียร์มีความนิ่มๆขึ้นมาสุภาพ
ใช่ครับ
อืมแต่เมื่อก่อนเจอหน้าใครก็คือ
เฮ้ยเลยเหรอ
เฮ้ย
เกินไปลูก
อ๋อหยอกหยอกหยอก
เออ
เออ
เฮ้ยฮาร์ดว่าไงวะ
เออเออ
โอ้
เอ้ย
อ่า
โอ้
อ้าว
อ่า
โอ้อ้าว
อ๋อหยอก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 
เออ
อันนี้
สำหรับ Studio on Fire เนี่ยจบแล้ว LiveInLove
ใช่ใช่
จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมฮะ
โปรเจกต์อื่นๆของสตูเดียวต้องฝากติดตามที่ Studio on Fire
ครับ
เออจะจะมีเนาะ
ใช่ มีจริงๆแต่ก็ยังมีคอนเทนต์อื่นที่จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ฮะ
เขาแอบ spoil ไปแล้วตอนดู final อ่ะว่าเฮ้ยตอนจบนี่เหมือนจะโชว์อะไรหรือเปล่
อุ๊ย
เออถ้ามัน uncut version มันจะมีเหตุการณ์ในกองถ่าย
า ไปดูใครไม่ดูไปดู uncut
อ่าต้องไปดูไปดู uncut
นะ เนาะอาจจะมี
เออ
ความห้าวเป้งของจูเนียร์ได้ใช้แล้วกับโปรเจกต์ต่อไปหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ครับ
อืม
อาจจะมีซีรีส์อีกสักหนึ่งเรื่องสอง
เออ
เฮ้ย
เรื่องสามเรื่องสี่
เรา
ในอนาคตและเขา
เรื่อง ใช่
spoil ไปว่าเดี๋ยวจะมีรอบกองไฟนี่ใช่ไหมทีนี้
อ๋อวันเกิด
อ่าใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่เป็นเตาผิงเป็นรอบกองไฟแทน
สตูอาจจะจัดงานรอบกองไฟ
อะไรแบบนั้น
ไม่ต้องแต่งเพลงแล้วนะ
เอ้ยเรามีเพลงตั้งห้าเพลงแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ย
ใช่
พวกเราจะมาชุม
เรามาชุมนุมประชุมใจ
ประชุมใจรัก
รัก
สมัคร
สมัคร
สมาน
รักสมัครรักสมานนะ แต่ถ้ารอบกองไฟก็เล่นใหญ่แล้วดิ
เราเราเบาๆได้ไหมล่ะ
ก็เนี่ยจริงๆบ้านพี่นิวก็ดูเหมาะนะกับการจัดรอบกองไฟ
รอบกองไฟที่นี่
ลานหน้าบ้าน
ใช่
ลานหน้าบ้านอ่า
บรรยากาศหนาวหนาว
ใช่
เนาะ
ผิงไฟปิ้งมัชเมลโล่
ได้
ใช่ใช่
เนาะ บอกลาตัวละครกันแล้วเนาะเสร็จแล้ว
ก็รอติดตามเพราะว่ายังไงซะ
อืม
Studio on Fire กับน้องสองคนก็ยัง
อืม
อยู่ด้วยกันเป็น partner ที่ต่อกันต่อไป ฉะนั้นมีแน่นอนผลงานชิ้นต่อไป ใครที่รักและชื่นชอบใน ทุกๆคน
อืม
ก็อย่าลืมติดตามถูกไหมล่ะ
ใช่แต่ผลงานจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ต้องฝากไว้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
อืม
ไม่พูดจาดีมากเลยอ่ะ
ถ้าทุกคนอยากดูมันมากพอมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอน
จริง
อยากรู้ไหมฮะคอมเมนต์คุยกัน นะทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจสำหรับนักแสดงสำหรับทีมสร้างเสมอ
ครับ
เดี๋ยวจ้างทีม seeding ด้วย <laughs> ช่วย
มาคอมเมนต์เหรอ
ช่วยปั่นก็ cap cap ไปกลางนี่ไงครับมีคนอยากดู
ทำไมเราเราเราไม่รอให้ ปิดก่อน
แค่เสนอเหรอเสนอ
เสนอแคปไปใส่ proposal ต่อ
ได้ ก็ลองไปดูใน Studio on Fire ก็ไปคอมเมนต์กดดันไว้ อยากอยากเห็นอะไรอยากดูอะไร
ครับใช่
ใช่ครับ
เออ เออ
ก็ติดตามเอาไว้นะฮะเราอะไปดูทั้ง
ยังไงดี
เวอร์ชัน uncut ในโรงหนัง
ครับ
กับวันนี้ที่จะดูทีวี cut
ครับ
อ่า
version เราเข้าใจแล้วว่าฮาร์ดต้องการอะไรถึงทำสองเวอร์ชันนี้เราถ้าดูทีวีเนี่ยจะได้ความสนุกความเร็ว
อ่าใช่
กระชับ
ความ
กระชับกระชับ
ฉับไว
ใช่แล้วก็ได้มันคือยังไงจะใช้คำว่าอะไรอ่ะคือเราดูแล้วเรา
เล่นพินเนาะได้เล่นพิน
ไม่ไม่ได้เล่นไม่เล่น
เรา
อ๋อ
เรา joy เราชื่นชมเหมือนดูดอกดอกไม้ในกระถางแบบนั้นสวยงามเมื่อไหร่ที่เราเปิดดู
อ่า
uncut version เราจะถูกดึงเข้าไปดู detail
ครับ
ที่มากขึ้นและการแสดงการใส่ใจของผู้กำกับที่เหมือนกับดูกลีบกุหลาบพิจารณาทีละดอกแบบนั้น
อ่า
อ่า
นะ
วู้
อุ้ย
ว้าว
ตบมือครับทุกคนตบมือ
เพราะนั้นมันสองเวอร์ชันมันควรดู
ใช่จริงสองเวอร์ชัน
เนาะ
จริงครับ
มันไม่ใช่ตัวย่อหรือตัวเต็มของตัวใดตัวหนึ่ง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่
มันคือคนละอันกัน
มันคือมันคือ
ไม่ใช่คนละอัน
เลยทุกคน
ความรู้สึกที่เราไปเสพศิลปะนั้นแตกต่างกันสิ่งที่ได้กลับมาจากความอิ่มเอมคนละแบบ
ใช่ มีแฟนคลับตีกันนะคนนึงบอกว่าเรื่องนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อีกคนนึงบอกไปดูเรื่องไหนมา
ว่า ไปดูเรื่องไหนมา
เนอะ
มันบอกจริงๆคือดูมาคนละเวอร์ชัน
เออ
มันเกิดขึ้นได้นะทุกคน เนี่ยไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ว่าแบบเฮ้ยมันจะขนาดไหนกันเชียร์สองเวอร์ชันมันจะต่างกันแค่ไหนอ่ะ
ใช่
อืม
คุณต้องลองดูสักอี
ไปให้เห็นกับตา
พี หนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันจริง
จริง
จริง
นะก็ ขอบคุณ Studio on Fire ด้วยแล้วกันที่อยู่มีอะไรก็กระซิบบอกกันเสมอเนาะก็เป็นเรื่องดีๆที่เราทำช่อง
ๆอืม
reaction แล้วได้พบปะพบเจอกับทีมสร้างทีมนักแสดงอย่างนี้ก็เป็นการเติมไฟให้กันเหมือนกันในการที่จะมีแรงทำต่อต่อไปงานอื่นการไม่ต้องทำทำแต่เรื่องพวกนี้ได้
<laughs> ใช่
เออใช่ครับก็ยังไงเช่นเดียวกันก็ขอบคุณพี่ๆช่องทุกช่องทุกช่อง
เออ
reaction ที่ทำแล้วก็รวมถึงติงติงด้วยที่แบบว่า
เออ นี่เราดูนะวันนี้ที่เรานั่งอยู่อ่าใช่ใช่
นี่เราดูด้วยอ่าติงติงแล้วก็ช่องออกซิเจนออกซิเจน
ก่อนหน้านี้ที่เราไปเจอ
อ้าวใช่ใช่
Channel Official สื่อสารทุกอย่างออกไปช่วยเรา
อืม
ใช่ก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการสร้างสิ่งนี้วันๆก็เลยทำแต่ซีรีส์อย่างอื่นไม่ทำ
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
นอนบ้าง ทำทำซีรีส์ได้ต้องนอนด้วยนะ
อ๋อได้
นอนเถอะนะ
เฮ้ย
ยังไงลูก
อ๋อนี่ชื่อรายการได้เปรียบนี่
เออ
นิวนอนดู
ทำไม
เออ
เออ
เออเขาเลยได้นอนสตูดิโอนอนไฟเออร์ปะ
นอนไฟเออร์
นอนไฟเหรอตายหรือเปล่าโดนเผา
คือหลังคลอดบุตรอะ
อยู่ไฟ
อยู่ไฟ เด็กไม่แข็งแรงอะเนาะ
สตูดิโออยู่ไฟเออร์
เนาะก็ขอบคุณแฟนๆด้วยแล้วกันที่
yes
ติดตามทั้งซีรีส์แล้วก็เลิกดู reaction ช่องเรานะฮะก็เป็นกำลังใจกันให้เรื่อยๆต่อไปสำหรับทุกคนด้วยที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ก็ไปตามทุก
ครับผม
ใช่
ช่องทางของเขา ไอ จี อย่างนี้นะแล้วก็ปั่นทวิต
ใช่ครับแล้วเอาใจช่วยทีมงานนักแสดงทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ถึงกัน นะฮะ ก็จะจากกันนะไม่มีอะไรพูดแล้วนะ
ครับ
นะฮะก็ฝาก
ครับ
Oxygen Official นะจ๊ะช่องนี้แล้วก็ ไลค์ Subscribe กันติดตาม
อ่า
ทำเช่นเดียวกันกับ Studio on Fire แล้วก็ทุก ช่องทางของทุกคนอย่างนี้ดีไหม
ใช่
ครับ
ทุกๆช่องทาง
แล้วก็ต้องขอบคุณ
อ่า
ที่มาหากันวันนี้สำหรับ hearthjunior
โอ้ขอบคุณ
อุ้ยงั้นต้องขอบคุณที่
ครับ
จัด reaction ขึ้นมาวันนี้เพื่อให้ผมจูเนียร์ได้มาหาที่บ้าน
เออ
เอ้
แล้วรวมถึงก็ขอบคุณโอมอน
ใช่
อ่า
ย
ด้วยที่ phone in เข้ามาเมื่อสักครู่
ใช
ใช่ส่ง่เสียงเข้ามา
ขอบคุณสัญญาณเครือข่ายโทรจิตที่แบบว่าเรา
ครับขอบคุณ
ที่
เราควร
ธุรกิจ
ชัดเจนมาก
ต่อติด
ครับค่ายคลื่นพลังบุญด้วยที่สามารถติดต่อพวกผมได้
ใช่ ใช่
ครับ
อ่าแล้วก็
คืออยู่กันคนละภพก็ยังได้สื่อสารกัน
สุดท้าย สุคนละภพ
คนละภพไม่ใช่เราภพเดียวกันถ้าคนละภพคือไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ถึงเวลาที่จูเนียร์จะปล่อยมาแล้วฮะ
นะครับ ได้ครับผมไม่รู้ว่ามาเร็วเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดี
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 ฮะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
เฮ้ยมุกนี้ใช้ประจำเลยนะ